สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ชาว YouTube ทั่วโลกนะครับวันนี้เราจะมาทำกุ้งดองน้ำปลากันนะขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกุ้งก่อนนะแล้วก็มีวิธีการแกะนะครับว่าการแกะมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเบสจะสอนวันนี้นะแล้วก็มีแป้งมันนะครับครึ่งถ้วยตวงนะเกลือนะครับหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงแล้วก็มีไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับน้ำแข็ง เราต้องมีน้ำแข็งนะครับถึงจะทำให้กุ้งกรอบกุ้งเด้งแล้วก็กุ้งตัวขาวนะครับฟูนะเนื้อฟูนะน้ำแข็งนี่จะเป็นตัวช่วยสำคัญเลยนะครับนะในการล้างกุ้งนะครับอ่าเวลาเราทานเนี่ยมันกรอบเนื้อมันฟูนะครับนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาทำกันเลยขั้นตอนแรกนะครับเราได้กุ้งขาวมาแบบนี้วันนี้เบสได้มาประมาณสิบสองตัวนะครับนะเราแกะหัวออกเลยก็ได้นะครับเอาออกไปเลยนะแกะเปลือกออกครับ อ่า ให้เราเหลือส่วนนี้ ส่วนนี้นะครับเอาไว้จับเวลาจับทานอย่างนี้นะครับนะการปอกเปลือกกุ้งเอาออกแค่ห้าชิ้นพอนะครับอันนี้คือเทคนิคเนาะเราเอามีดมานะอันนี้ไปสอนสำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะครับแล้วก็เพิ่งอยากจะทำกุ้งดองน้ำปลาทานนะครับนะหรือกุ้งต่างๆที่จะไปทำเมนูอื่นๆนะครับก็ดูนะผ่าอย่างนี้นะครับเพื่อนๆผ่ากดลงไปนิดหน่อยไม่ต้องกดลึก จะเห็นได้ว่าเส้นขี้เขาจะพุ่งออกมาเลยให้เราดึงดึงออกอย่างนี้เลยครับนี่เขาจะออกมาแบบนี้เลย นะให้เราดึงนะครับค่อยๆดึง ดึงออกแบบนี้เขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็ไล่เช็คดูนะครับว่ามีอีกไหม ไม่มีโอเคอย่างนี้คือโอเคนะครับสะอาด นะเรียบร้อยนะครับนี่หนึ่งตัวอ่ะทำให้ดูอีกตัวหนึ่ง เอาหัวออกไปเลยก็ได้นะ วันนี้ได้กุ้งขาวมาครับ ไม่ถึงโลหรอกก็ประมาณสักครึ่งโลได้นะครับนะ อ่ะปอกเปลือกที่หลังออกแล้วก็กรีดนะครับ ไล่เส้น หยิบเอาเส้นขี้เขาขึ้นมาทิ้งไปครับ เท่านี้เองง่ายๆเสร็จแล้ว อ่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ก็จะทำให้เสร็จเดี๋ยวเรามามีขั้นตอนให้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ากุ้งเขาจะยังตัวงอๆอยู่นะครับนะในในกล้องเนี่ยจะเห็นว่าตัวงอๆตัวงอๆอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมามีวิธีว่าทำให้กุ้งเขาตัวเหยียดตรงนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับเดี๋ยวไปขอปอกกุ้งให้เสร็จแป๊บหนึ่งครับขั้นตอนนี้นะครับนะหลังจากที่เราปอกกุ้งผ่าหลังกลางหลังอะไรเสร็จเรียบร้อยเอาเส้นขี้เส้นอะไรออกเรียบร้อยนะครับเรามาตรงนี้ นะเกจะเห็นได้ว่านะครับกุ้งเขายังไม่เหยียดออกนะเนี่ยมันยังตึงอยู่นะครับให้เราผ่าค่อยๆผ่านะครับดูในกล้อง
อย่างนี้นะครับ ผ่า เนี่ยครับ ค่อยๆ ผ่าตามข้อนะครับ
เปลือกที่เราหั่นออกเราเราแกะออกเมื่อกี้นะครับเนี่ยค่อยๆผ่า นะครับ จะทำให้ตัวกุ้งเหยียดออกนะครับ นะเหยียดตรงสวยนะครับนะพอเวลาเราไปนี่เห็นไหมจะเห็นได้ว่าตัวกุ้งจะเหยียดแบบนี้เลยนะครับ นะเมื่อกี้ถ้าเทียบกับตัวนี้คือกุ้งเขาจะก็จะงอแบบนี้นะครับนะเห็นไหม อันนี้กุ้งที่ทำเสร็จเรียบร้อยครับก็จะเหยียดตรง นะครับอย่างนี้ นะ วิธีการทำก็ไม่ยากครับแค่หั่นตรงข้อที่เราเอาเปลือกออกแค่นั้นเองนะครับนะง่ายมากๆครับนะอันนี้คือเป็นเทคนิคนะครับที่เวลาจัดเรียงกุ้งลงบนจานอะไรเงี้ยจะทำให้สวยนะครับนะเรามาขั้นตอนการล้างกุ้งนะครับหลังจากที่เราผ่าตรงช่วงท้องเขาให้เหยียดตรงเรียบร้อยแล้วนะครับเทใส่ชามผสมนะครับเอาเกลือใส่นะครับ ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับเพื่อนๆครึ่งหนึ่งก่อน ขยำได้เลยนะครับ นี้เลย ระวังอ่าตัวหางกุ้งเขาจะปักมือนะครับนะ ต้องตอนขยำต้องระวังนิดนึงนะครับนะ ล้างเสร็จแบบนี้นะครับเอาไปล้างน้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ จะเห็นได้ว่าคราบดำๆเขาออกมาเต็มเลยนะครับนะ อันนี้เป็นการล้างรอบที่หนึ่งนะครับ อ่า หลังจากล้างรอบที่หนึ่งเสร็จนะครับให้เอาเกลือใส่นะครับอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ขยำ
นะครับ
ล้างให้สะอาดเลยนะครับนะกุ้งนี่ บางทีนะครับเราไม่รู้ว่าที่เราซื้อมาเนี่ยมัน สะอาดมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่า กว่าจะมาถึงมือเรานะครับก็ เนาะ ก็ล้างให้ดีๆนะครับมาไม่ว่าจะทำกินทำขายก็ต้องล้างให้สะอาดนะครับนี่อย่างนี้นะครับเทออกแล้วก็ล้างน้ำหนึ่งรอบนะครับ สูตรนี้เพื่อนๆก็จะได้กุ้งกรอบกุ้งเด้งนะครับ นะขั้นตอนต่อมานะครับนะเอากุ้งใส่ชามผสมแบบนี้เดี๋ยวเช็ดหน่อย นะครับแป้งมันครับใส่ลงไปได้เลย ที่เราตวงไว้นะครับใส่ลงไปขยำเลยครับ
ขยำได้เลย
อ่าเติมน้ำนิดหน่อย แป้งมันเขาจะเข้าไปทำความสะอาดเนี่ยสิ่งสกปรกที่แบบติดอยู่ตามตัวนะครับเอ่อของกุ้งเนาะแล้วจะช่วยให้กุ้งตัวขาวขึ้นนะครับแล้วก็ฟูนะครับ
นะ
คลุกตัวกุ้งให้เข้ากันนะครับนะกับน้ำนะเราใส่ไข่นะครับ ไข่ขาวลงไปได้เลยขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญเนาะ ที่ทำให้ตัวกุ้งเขาขาวนะครับนะ แล้วก็นุ่มนะครับ นะขั้นตอนนี้ใส่น้ำแข็งลงไปนะครับ
ลงไปได้เลยนะครับ อ่า
เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว หลังจากนี้นะครับเบสก็จะเอาเข้าตู้เย็นนะครับช่องธรรมดาเราเนี่ยแหละช่องน้ำช่องผักเราเนี่ยแหละนะครึ่งชั่วโมง จับเวลาสามสิบนาทีอ่ะครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เรามาทำน้ำแช่น้ำปลากันนะครับนะว่าวิธีการทำน้ำแช่น้ำปลาเนี่ยสำหรับกุ้งเนี่ยทำยังไงนะครับไปดูกันได้เลยขั้นตอนนี้นะครับเรามาทำน้ำปลาดองกันนะครับนะเอาไว้ดองกุ้งเนาะก็จะมีสูตรดังนี้นะครับนะน้ำสะอาดนะครับสองถ้วยตวงน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับครึ่งถ้วยตวงน้ำตาลทรายนะครับหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะครับน้ำปลาครึ่งถ้วยตวงครับมีกระเทียมไทยนะครับใหญ่นะครับพริกแดงใหญ่นะแล้วก็มีพริกขี้หนูสวนครับมีมะนาวหั่นแว่นแบบนี้นะครับนะโอเคเราไปทำน้ำดองกันครับขั้นตอนแรกนะครับใส่น้ำเปล่าลงไปได้เลยนะครับในหม้อนะครับนะสองถ้วยตวงนะครับปลานะครับครึ่งถ้วยตวงนะครับน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะครับครึ่งถ้วยตวงครับน้ำตาลทรายนะครับเอามาตัดรสน้ำตาลปี๊บนะครับนะให้เขาหวานแหลมขึ้นนะครับ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงครับ หลังจากนี้คนได้เลยนะครับ คนให้น้ำตาลเขาละลายนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันไม่ยากเลยนะครับน้ำปลานะครับสูตรน้ำปลาดองเนาะ น้ำตาลทรายเริ่มละลายแล้วนะครับนะเหลือแต่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับให้เราเอาไปตั้งไฟนะครับปะเดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันครับเราเอาหม้อมาตั้งไฟนะครับเปิดไฟ นะครับเบอร์อ่อนๆนะครับประมาณเบอร์สองค่อนไปทางอ่อนนะครับเปิดไฟเราจับเวลาสิบห้านาทีนะครับเริ่มเคี่ยวได้เลย คนให้น้ำตาลเขาละลายนะครับจับเวลาสิบห้านาทีเนาะ น้ำดองสูตรนี้นะครับสามารถนำไปใช้กับไข่ดองเค็มนะครับหรือว่าไข่ดองสดก็ได้นะครับนะ สูตรไข่ดองเค็มนะครับเวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านขวามือนะครับนะเพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยนะครับนะจะมีลิงก์เด้งขึ้นมานะครับ จะสังเกตได้ว่าน้ำตาลเริ่มละลายนะครับแล้วก็จะส่งกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับตอนนี้นะ กลิ่นน้ำปลาก็หอมนะครับแล้วก็กลิ่นน้ำตาลนะครับวันนี้เบสเลือกใช้เอ่อน้ำตาลมะพร้าวนะครับนะ ก็จะทำให้กลิ่นของเอ่อตัวน้ำดองของเราเนี่ยหอมเป็นพิเศษนะครับนะ น้ำดองทำไม่ยากนะครับเพื่อนๆสามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านนะครับนะเบสมีสูตรเบสก็เอามาให้สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบทานนะครับกุ้งสดนะพวกกุ้งสดนะครับไข่แดงเค็มนะครับหรือไข่ดองต่างๆนะครับไข่สดดองไข่เป็ดดองนะครับนะ สามารถเอาไปทำได้นะครับขั้นตอนนี้ผ่านไปห้านาทีแล้วนะครับ นะเพื่อนๆก็เคี่ยวไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ นะไฟอ่อนๆนะครับนะ คนไปเบาๆมืออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ อ่าครบตามจำนวนเวลาแล้วนะครับเราปิดไฟได้เลยขั้นตอนนี้ให้เราพักทิ้งไว้นะครับนะพักทิ้งไว้ให้เขาเย็นเลยนะครับเย็นสนิทนะครับห้ามใช้ตอนที่อุ่นๆหรืออะไรต่างๆไม่ได้เลยนะครับนะให้พักให้เย็นสนิทนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันครับ
หลังจากที่เราเอากุ้งออกมาจากตู้เย็นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวกุ้งเขาเนี่ยจะน้ำแข็งเขาจะเกาะเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเขาได้ความเย็นจากเกลือนะครับ แล้วก็ตัวแป้งมันเนี่ยจะทำให้กุ้งเขาเกาะแน่นเลยนะครับนะให้เราแกะนะครับ แกะออกนะ แกะออกจากแป้งนะครับ อย่างเบามือนะครับนะ อย่างเบามือ ถ้างั้นตัวกุ้งเขาจะขาดนะครับนะ เพราะด้วยความที่เย็นจัดเนี่ยทำให้อ่าตัวกุ้งเนี่ยจะเป็นน้ำแข็งนะครับนะ จะเห็นได้ว่าตัวกุ้งเนี่ยขาวขึ้นนะครับนะ เพราะว่าตัวแป้งมันเนี่ยเข้าไปดูดซับนะ สิ่งสกปรกที่ติดอยู่ตามตัวกุ้งทั้งหมดออกเลยนะครับนะ กุ้งเขาจะขาวขึ้นนะครับนะ จะตัวใสและขาวนะครับ ทำให้ดูน่ารับประทานนะครับนะ หลังจากนี้นะครับก็จะล้างให้สะอาดนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ
หลังจากที่เราล้างตัวกุ้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราเอากุ้งมาจัดเรียงเลย ในภาชนะที่เราจะใช้สำหรับดองนะครับ ดองน้ำปลาของเรา วางตัวกุ้งลงไปได้เลยนะครับนะ เห็นไหมเอ่ยอย่างนี้นะครับนะ ค่อยๆวางลงไปนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ กุ้งสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ แน่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจัดเรียงนะครับ ทุกอย่างลงในภาชนะสำหรับดองของเราได้เลย มีพริกขี้หนูนะครับ ใส่ลงไป
อืม แต่งให้สวยเลยนะครับ
พริกแดงนะครับ
วางลงไปให้สวยงามครับ
วันนี้เบสมาสอนนะครับสำหรับคนที่ชอบทานของดองนะครับ หรือกุ้งสดๆเนาะกระเทียมครับ วางลงไปได้เลย ชิ้นมะนาวสวยๆนะครับ แบบนี้อ่า อ่าฉ่ำๆเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ไฮไลท์ของเราน้ำดองครับ ตักใส่ลงไปได้เลย อ่าเอาแค่จมนะครับนะ เอาแค่จมพอ ตัวนี้เบสตวงสองถ้วยตวงนะครับ ในการดองนะ แล้วก็ภาชนะเบสรับได้ประมาณสองถ้วยตวงนะครับ เสร็จแล้วนะครับนะ กุ้งดองน้ำปลาของเราแต่งให้สวยๆอย่างนี้เลยกดให้อ่าตัวมะนาวเขาจมลงไปนะครับ หลังจากนั้นปิดภาชนะด้วยฝานะครับ ที่เป็นสูญญากาศกดลงไปได้เลย นะครับกดลงไปแบบนี้อ่า เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเอาแรปพันอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็เข้าตู้เย็นนะเพื่อเป็นการไม่ให้เชื้อโรคต่างๆนะครับที่อยู่ในตู้เย็นหรืออยู่ในสถานที่ต่างๆเนี่ยเข้าไปนะครับนะให้แรปเลยหลังจากนี้นะครับพักทิ้งไว้ในตู้เย็นนะครับในอุณหภูมิตู้เย็นช่องธรรมดานะครับนะยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันครับทานกับกุ้งดองน้ำปลาของเรานะเดี๋ยวไว้เจอกันครับพรุ่งนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงขั้นตอนนี้เรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะครับมีกระเทียมนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับมีพริกขี้หนูสวนนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะรากผักชีนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับน้ำตาลทรายนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลปี๊บนะครับหรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะมะนาวนะครับตามใจชอบนะแต่วันนี้เบสก็จะออกเปรี้ยวหน่อยเพราะเป็นคนชอบเปรี้ยวนะครับเดี๋ยวเรามาตำกันเลยนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรนี้ไม่ยากนะครับเพื่อนๆสามารถทำได้ที่บ้านง่ายๆนะอร่อยนะครับหอมทำตามนี้นะครับกระเทียมต้องใช้กระเทียมไทยพริกขี้หนูต้องเป็นพริกขี้หนูสวนนะครับเน้นย้ำกันแค่สองตัวนะครับกระเทียมกับพริกแค่นั้นเองแล้วก็มะนาวต้องเป็นมะนาวสดนะครับถึงจะอร่อยนะมาเดี๋ยวเราไปตำกันเลยครับเริ่มแรกนะครับเอากระเทียมนะครับที่เราตวงเรียบร้อยแล้วนะครับกับพริกนะครับตำได้เลย
ไม่ยากเลยนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ถ้าเพื่อนๆตำแหลกมากก็จะเผ็ดมากนะครับแค่นั้นเองนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดตำเอานะครับนะ ความหอมก็มาจากพริกกับกระเทียมเนี่ยแหละ ใส่รากผักชีเราลงไปได้เลย เวลาเพื่อนๆซื้อผักชีมาเพื่อนๆก็เก็บรากไว้ด้วยนะครับนะเอามาทำกับข้าวเนี่ยพวกน้ำจิ้มเนี่ยอร่อยนะครับน้ำตาลปี๊บครับ ลงไปได้เลย ใส่น้ำตาลทรายลงไปได้เลยครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ เอาสากออก นะครับ มาบีบมะนาวครับ เทคนิคคือมะนาวเท่ากับน้ำปลานะครับ
นะ เปรี้ยวเค็มตบด้วยหวานครับน้ำจิ้มซีฟู้ดถึงจะอร่อยเนาะ คนครับ คนให้เข้ากัน ชิมรสดูหน่อย
อืม สุด นี่เลย อืมสุดยอด ถ้าใครชอบเปรี้ยวเพิ่มเปรี้ยวไปอีกนะครับ เด็ด ตามสูตรนี้เลยนะครับสุดยอดเพื่อนๆทำตามได้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปเอากุ้งออกจากตู้เย็นกันครับขั้นตอนนี้นะครับนะเบลเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วซีลไว้อย่างดีอย่างนี้เลยนะครับนะกรีดเลยนะครับ นะกรีดตรงขอบขอบเขาเนี่ยแหละ
ได้เปิดซีลเราง่ายๆเลย ก็ตั้งแต่เมื่อวานนู่นแหละเนาะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเรานะครับนี่ เดี๋ยวกลัวไม่จุใจ ใส่ชามใหญ่ไปเลย นี่ เปิดครับ อือหือ มาครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเพื่อน โอ้โหดู น่าทานมาก เสร็จแล้วนะครับ จัดจานเสร็จเรียบร้อยนะครับ กุ้งดองน้ำปลาของเราวันนี้เพื่อนๆดู น่าทานมากๆเลยนะครับ นะ ดูกุ้งแบบ อืม เด้งแบบ นะครับ กัดเข้าไปคงจะหวานน่าดูเลยนะครับนะ แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราเด็ดมากนะเพื่อนๆ เอาสูตรนี้ไปทำทานกันนะครับนะ วันนี้เบสเอามาให้ เพื่อนๆจะดองไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้หรือ หก ชั่วโมงก็ได้นะครับนะ หรือบางคนรีบทานนะครับ สอง ชั่วโมงนะขั้นต่ำเนาะ ก็เอามาทานได้แล้วนะครับนะ แต่วันนี้นะเบสอะดอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเพื่อนๆ กุ้งเขาก็จะแบบดูดซับน้ำดองที่เราแช่ไว้นะครับนะ ก็จะออกหวานๆเค็มๆอ่อนๆนะครับนะ จิ้มกับจิ้มซีฟู้ดเนี่ย เดี๋ยวเบสจะตักข้าวมากินด้วยนะครับนะ อร่อยมากๆนะครับ เมื่อกี้ลองชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำดองที่เราทำไว้เมื่อวานเนาะ สุดยอดเลยนะครับนะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับสิ่งดีๆจากคลิปนี้นะครับนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันครับนะ ในเมนูอื่นๆต่อไปนะครับ